สวัสดีชาวราศีมังกรดวงรายเดือนนะมิถุนายน 2566 จะเป็นอย่างไรให้ไพ่เป็นคำตอบ กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักมา อาจารย์จะบอกเลยนะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นอย่าใจร้อนจะร้อนใจ ความมุมานะ ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม ช่วงนี้คนมังกรบ้าพลัง เอาแรงเข้าสู้ บางครั้งนะยอมหักไม่ยอมงอปัญหาตามมาอีก บางคนอวดดื้อถือดี มันยังไม่ถึงจังหวะ มันยังไม่ได้เวลา แต่รีบร้อนดันทุรัง อย่าชิงสุกก่อนห่าม อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะไม่งั้นดื้อรั้นดันทุรัง อวดดีใจร้อน มีปัญหากับผู้ใหญ่การงานเสียหาย บางคนขับรถขับราระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย สติ ช่วงนี้สติ ไพ่พระฤาษีเป็นไพ่แห่งสติปัญญา อะไรไม่รู้ ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเก็บข้อมูล ได้ร่วมงานกับคนเก่งคนฉลาดยังไงก็สำเร็จ ย้ำอย่าใจร้อน อย่าดื้อรั้น อย่าอวดดี ความรักไม่มีปัญหา ถ้าไม่ใจร้อน แต่ถ้าใจร้อนทันทีจบเลิก บางคู่ไม่จบไม่เลิก แต่ห่างกันสักพัก มีเหตุให้ต้องแยกจากกัน มีการประทะกันแล้วต่างคนต่างอยู่ระวังดีๆนะ ส่วนคนที่โสดคนแก่ ไพ่เห็นคนแก่ ถ้าไม่แก่ก็หน้าแก่กว่าอายุ ความหมายไพ่บางทีคนโสดต้องระวัง มาไวไปไว คบกับใครให้ดูดีๆ ย้ำกลับที่คนมีคู่อีกรอบหนึ่ง อย่าอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นจะทำให้คุณเป็นทุกข์ เรื่องของการเงิน การเงินดีไหมก็ดี แต่ความหมายของไพ่ใบนี้ มันคือความสันโดษ มันคือความพอเพียง ประหยัดมัธยัสถ์อดออม หลีกเลี่ยงงานสังคมหน่อย เสียตังค์กับงานสังคมเยอะมากช่วงนี้แล้วก็ จะทำอะไรจะตัดสินใจใช้จ่าย คิดพิจารณาให้รอบคอบ การลงทุนยังมีความเสี่ยง อะไรที่มันสวนกระแสอย่าเพิ่งทำ ส่วนเรื่องของการเรียนต่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมดีเยี่ยม สุขภาพระมัดระวังขี้หลงขี้ลืม แล้วก็ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุไว้นิดนึง ใจร้อนขับรถเร็ว ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะถ้าไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวก็มีเรื่องให้เสียตังค์ สวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ ช่วงนี้เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น เชื่อลางสังหรณ์ได้ ทำบุญนะ อุทิศให้กับเทวดาประจำตัวบ้าง เติมน้ำมันตะเกียง หรือบำรุงค่าไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวให้โชคให้ลาภ สีเขียว สีขาว เป็นสีนำโชคนะคะ กดไลค์กดแชร์ ดูดวงส่วนตัว ทักมาเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ